ทำไมบางคนเนี่ยดูเหมือนโชคดีตลอดเวลา แล้วอยากจะได้อะไรรู้สึกว่ามันได้เร็วแล้วสำเร็จเร็วมากเลย มันเหมือนคนคนนั้นอะเกิดมาโชคดีอะโชคดีตลอดเวลา Quantum Field คืออะไรและเกี่ยวข้องยังไงกับชีวิตเรา เคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนเนี่ยดูเหมือนโชคดีตลอดเวลา เหมือนคิดอะไรก็ได้เร็ว คิดถึงใครบางทีโทรมาเลย แล้วอยากจะได้อะไรรู้สึกว่ามันได้เร็วแล้วสำเร็จเร็วมากเลย มันเหมือนคนคนนั้นอะเกิดมาโชคดีอะโชคดีตลอดเวลา ทั้งหมดนี้ค่ะ มันเกี่ยวข้องกับ Quantum Field ซึ่งเป็นพื้นฐานของฟิสิกส์ควอนตัมซึ่งบอกเอาไว้ว่าทุกสิ่งในจักรวาลนี้เชื่อมโยงกันในระดับของพลังงานค่ะ แล้ว quantum field มันคืออะไร quantum field มันก็คือสนามพลังงานที่เรามองไม่เห็นค่ะ ซึ่งสนามพลังงานนี้แผ่กระจายไปทั่วจักรวาลเลย ในรูปแบบของทั้งอะตอม พลังงาน คลื่นความคิด อารมณ์ และสิ่งที่เราดึงดูดเข้ามาในชีวิต และ quantum field มันเกี่ยวข้องกับชีวิตของเรายังไง quantum field มันไม่ใช่แค่เรื่องของแนวคิด หรือไม่ใช่เรื่องของนักวิทยาศาสตร์หรือนักฟิสิกส์นะคะ แต่มันเชื่อมโยงมันเกี่ยวกับชีวิตเราอะโดยตรงเลย นั่นคือความคิดเราอารมณ์เราเท่ากับพลังงานของเราค่ะ ตัวอย่างถ้าเราอารมณ์ดีเราคิดดี เราคิดบวก เราก็ดึงดูดสิ่งที่ดี ดึงดูดพลังงานดีๆ ดึงดูดสิ่งที่มันดีกับชีวิตเข้ามาหาเรา แต่ถ้าเราคิดไม่ดี เครียดอารมณ์ไม่ดี เราก็ดึงดูดสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาหาตัวเรา มันเป็นแบบนั้นเลย ความเชื่อของเราเท่ากับคำสั่งให้จักรวาลปฏิบัติค่ะ quantum field ไม่สนค่ะว่าอะไรจริงหรือไม่จริง แต่มันจะตอบสนองต่อสิ่งที่คุณเชื่อค่ะ ถ้าคุณเชื่อว่าเงินหาง่าย เงินหาง่ายค่ะ ถ้าคุณเชื่อว่าเงินหายาก ต้องยากลำบาก เงินก็จะหายาก แล้วคุณก็จะยากลำบากค่ะ คนที่มองว่าโอกาสมีอยู่ทุกที่ก็จะได้รับโอกาสเสมอ คนที่บอกว่าชีวิตนี้ไม่มีโอกาสที่จะโชคดีเลย เขาก็จะได้รับแบบนั้นตามที่เขาเชื่อค่ะ แต่เราสามารถปรับระดับคลื่นพลังงานเพื่อที่จะเปลี่ยนชีวิตของเราได้ค่ะ มันคล้ายๆกับที่เราเปลี่ยนคลื่นวิทยุ เราอยากที่จะฟังคลื่นไหนหรือได้รับสิ่งไหนเราก็จูนตัวเองไปอยู่ในคลื่นนั้นในสิ่งนั้นค่ะ วิธีการที่ทำให้ quantum field นั้นทำงานเพื่อเรา ข้อแรกนะคะ อันดับแรกเลย นึกภาพให้ชัดค่ะ เอาให้ชัดเลยว่าคุณอยากได้อะไร รู้สึกขอบคุณอย่างซาบซึ้ง ราวกับว่าคุณมีมันอยู่ในมือเรียบร้อยแล้ว คิดและใช้คำพูดในเชิงบวกเท่านั้นค่ะ และสิ่งสำคัญมากที่สุดนะคะ คือจงลงมือทำอย่างมั่นใจ ยกตัวอย่าง quantum field ในชีวิตจริงง่ายๆนะคะ ครูว่าหลายๆคนเนี่ยเคยได้รับสิ่งเหล่านี้แต่ว่าไม่ได้สังเกตตัวเอง เคยคิดถึงเพื่อนคนหนึ่งแล้วก็อยู่ๆเพื่อนก็ทักไลน์มา หรืออยู่ๆเพื่อนก็โทรมา นั่นแหละค่ะ เป็นว่าคุณอยู่ในสนามพลังงานเดียวกับเขา อยู่ในระดับคลื่นเดียวกับเขา หรือคุณกำลังอยากได้อะไรใหม่สักอย่าง สมมติว่าอยากได้รองเท้าใหม่ อยู่ๆวันรุ่งขึ้น คุณก็พบเจอรองเท้าแบบนั้น หรืออาจจะมีคนนำมาให้คุณเลย เนี่ยค่ะ ตัวอย่างเล็กน้อยในชีวิตลองสังเกตตัวเองดู ไม่ใช่เพราะอยู่ๆเขาก็โชคดีค่ะ แต่เพราะว่าพลังงานที่เขาปล่อยไปใน quantum field นั้นเป็นพลังงานของความรู้สึกดี รู้สึกมั่นใจ และเป็นพลังงานของความเป็นไปได้ค่ะ ครูสรุปง่ายๆนะคะ quantum field เนี่ยเหมือน Wi-Fi ของจักรวาล แล้วเราเองก็ส่งคลื่นออกไปตลอดเวลาเลย ซึ่งชีวิตของเราคือผลลัพธ์ของพลังงานที่ส่งออกไปค่ะ และแน่นอนที่สุดค่ะ เราสามารถปรับคลื่นพลังงานของเราเพื่อดึงดูดสิ่งที่เราต้องการได้ค่ะ เช็คตัวเองนะคะ วันนี้คุณส่งคลื่นพลังงานแบบไหนออกไปสู่ quantum field